Attention! Hey boy. Okay.
เออเนี่ย เชิญติดตามได้ในวัน เดี๋ยว
ขำจนน้ำตาไหล ให้อีฟุกก็ไปตัดต่อเอา
เออไปติดต่อ ก็ ไอ้บไอ้โอ
ฮึบฮึบฮึบ
สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ชื่อภาษาอังกฤษครับ
ทำไมต้องตั้งให้มันยากเย็นแสนเข็ญเออ
ญี่ปุ่น
อ๋อสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเออแค่เนี้ยเนาะง่ายๆคนไทยอ่ะ อ้อเหรอ อะไรอะ อะไรนะสวัสดีค่ะเชิญติดตาม TikTok อรุมาศิริลักษณ์ได้นะอ๋อไม่ใช่เอาไว้เอาไว้ <coughs> แล้วก็ให้ทุกคนไปติดตามได้นะคะที่ Thailand Volleyball Association <coughs> เดี๋ยวไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ Thailand Volleyball เรานะคะสมาคมกีฬา Thailand เอาใหม่สมาคมกีฬา
ใจเย็นๆใจเย็น
ชื่อ TikTok นะคะ Volleyball Thailand Association
Thailand Volleyball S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  ชื่ออะไรนะคะ
Thailand Volleyball Association ครับ
โอเคค่ะ บอกเลยว่า S S
อ่าอยากให้พูดชื่อให้ถูกต้องครับวันนี้นักกีฬา
Thailand Volleyball
Thailand Volleyball Association ตื่นไม่เหรอคะ ตื่นไม่เหรอ
อะไรคะ
วันนั้นพูดชื่อผิดว่าสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมันผิดนะครับวันนี้ขอให้พูดชื่อให้
เอ้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ Thailand Volleyball Fest อะไรอะ อะไรอะ โอ้โอเคค่ะ เอาใหม่ค่ะ
แฟนๆคะ
ครั้งที่แล้วที่พูดผิดนี่เป็นคอนเทนต์หรือจริงใจครับ
วอลเลย์บอล ครั้งที่แล้วพูดผิดเพราะว่าตั้งใจให้ขึ้นให้ขึ้นคนจะได้สนใจให้แบบดูเออจะได้สะกดถูกด้วย
ครั้งนี้จำได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครั้งนี้จำได้วอลเลย์บอล Association
ยังยัง
TikTok นะคะ
ยัง ลืมจบไปครับว่าไทยแลนด์ครับ
Thailand Volleyball Association นะคะ TikTok พิมพ์เลยนะคะ Thailand Volleyball Association เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะคะขึ้นให้อีกรอบหนึ่ง ใครจะไม่ได้ก็ก็ดูเอาเดี๋ยวก็ดูเอาอย่ามาฟังที่พูดเลย เชิญเชิญไปเชียร์ทีมสุพีมทำไมไม่พูดให้คนนี้พูดเนี่ยเห็นไหม ก็เอาแล้ววันไทยลีกยังเหลือแข่งอีก เสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะคะใหม่ล่ะเออแล้วยังไงก็มาเชียร์ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะเชียร์สุพีมทิพยาด้วยนะคะ Thailand Volleyball Association
S S
เดี๋ยวไม่ได้
หัว